สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนงนุชจันแจ่มนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ด โดยที่เจ้าของแปลงจริงๆก็คือสามีนะคะ ชื่อนายสยามจันแจ่ม ตัวเองนี่เป็นถือว่าเป็นวิทยากรประจำโคกนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็คือโคก ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเนาะ ก็ ผลสำเร็จ จริงๆแล้วอะรอบๆถ้าดูรอบๆข้างเนี่ย ก็จะมีชาวบ้านที่เขา เขาไปเอาเราไปทำเหมือนเป็นแบบอย่าง เขาก็เริ่มปลูก แล้วก็ส่วนที่ศูนย์เองเนี่ยก็เป็นเอ่อ แปลงที่แบ่งปันเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วเนาะ เมล็ดพันธุ์อะไรใครขาดเหลืออะไรเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะมาขออยู่แล้ว แล้วก็รวมทั้ง ของที่เป็นผลผลิต ผลผลิตเนี่ย ตอนนี้เราก็เอาไปทำพุทราอย่างพุทรานมสดเนี่ย มันเยอะๆช่วงนั้นน่ะ ขายไม่ได้เราก็เอาไปดองแล้วก็แช่อิ่มนะคะ แบ่งปันกัน แจกบ้าง ส่วนใหญ่เป็นของฝาก ซะมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของฝากของที่ให้เอาไปทำบุญ เอาไปมอบให้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยน เพราะว่าเราเอามาทำปลาร้าแล้วก็แปรรูปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขายสดทั้งหมด เราก็จะทำ แรงบันดาลใจที่เราได้รับมาที่เราได้ทำมาจริงๆแล้วทำทฤษฎีใหม่มามานานแล้วนะคะ ทำมานานแล้วดูจากมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยก็ ราวๆเกือบยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว การปลูกหญ้าแฝกดินพังอะไรเนี่ยเราไปอบรมมาหลายที่เราทำมาหลายอย่าง เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะพระองค์ทรงดำริแล้วก็ส่งเสริมมากเลยในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้น พอมีการขุด แปลงโคกหนองนาเนี่ย เราก็ได้รับ ต้นไม้ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาชุมชนที่มาขุดมาอะไรเนี่ย เราก็ดำเนินการต่อมาโดยตลอด ในแปลงก็จะมีศูนย์เรียนรู้เราเผาถ่านจาก เตาสองร้อยลิตรนะคะ มีน้ำหมักมีการเลี้ยงสัตว์ กบเพาะพันธุ์เองนะคะ เป็ดเพาะพันธุ์เอง เราจะเพาะพันธุ์เองหมด เป็ดไก่กบพวกเนี้ย แล้วก็ ส่วนอาหารของพวกสัตว์พวกเนี้ยนะคะ ก็จะเป็น เราทำนา เราก็จะแบ่งในส่วนที่เราสีกินแกบลำอะไรพวกเนี้ย มาเลี้ยงสัตว์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีซื้อบ้าง จะว่าไม่ซื้อเลยก็ซื้อบ้าง แต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะแล้วหรือเลี้ยงเป็น เพราะว่าเราเราเลี้ยงอ่ะ เราจะขายอย่างกบเนี่ย เราจะขายที่ อ่าให้คนที่เข้ามาจากกรุงเทพหรือซื้อไปประกอบอาหารขายเนี่ย ครั้งหนึ่งสี่ห้าโล เราก็ไม่ได้ว่าจะต้องให้มันกินตลอดเวลา